กุญแจบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นของท่านใดหาย อะไรนะฮะ กุญแจเด็ก อ่าของใครมารับนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับ เฉพาะอำเภอชะอวด ควนหนองหงนะครับ แจ้งยอดวันนี้วันเดียว เฉพาะที่ชัดเจน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม คนครับ ที่จะมาร่วมกับเรานะครับ ชาวอำเภอชะอวดและใกล้เคียงครับ ขึ้นรถฟรีที่หลังสถานีรถไฟชะอวด ติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง หก และ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สี่ สี่ ห้า สอง เก้า ครับ
ครับคุณสุวิชาครับ ก็ระหว่างรอประธานสภาประชาชนอาจารย์สมเกียรติพี่น้องครับ
ครับ
ซึ่งมีข่าวออกมา สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น ซึ่ง ได้ผ่าน สองจุดสอง ล้านล้านนั้นพี่น้องครับในตอนประมาณตีสองห้าสิบห้า นาที ตอนนี้มีคลิปออกมาแล้วว่ามีการกดบัตรแทนกันอีกแล้วครับพี่น้องครับดูมันทำดูสภาผู้แทนราษฎรพี่น้อง เราสภาประชาชนคงไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับพี่น้องครับ
คน คนเดิมนิสัยเดิมครับเลวยังไงก็เลวต่อเนื่องแหละครับพี่น้องครับ วันนี้แม้ว่าใครจะบอกว่าเวทีสภาประชาชนนี่เป็นของเล่นของเด็กเล่นก็ตามนะครับแต่ว่าข้อมูลที่นำมาพูดคุยนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ เป็นข้อมูลจริงทั้งหมดและถ้าไล่ก็ไล่จริงครับพี่น้อง
ครับก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ ก็
ท่าน
ประธานสภาประชาชนก็มาแล้วครับอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ครับพี่น้องครับ
เชิญครับ
ไอ้นี่ไม่ได้ใช้เลย ขอเปิดประชุมต่อนะครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ ดอกเตอร์คมสันมาลีศรีมาพูดเรื่อง บริหารจัดการน้ำ ล้มเหลว
ครับขอบพระคุณครับ ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมก็ตามเรื่องนะครับต้องบอกว่าในโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากในส่วนของนักวิชาการแล้วก็ในส่วนของประชาชนมากที่สุดก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านก็ว่าได้นะครับ การบริหารจัดการโครงการใหญ่ๆนะครับขนาด สามแสนห้าหมื่น ล้านและมีผู้คนทั้งนักวิชาการนะครับมากหน้าหลายตาเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็ประชาชนในแต่ละมุมในแต่ละส่วนในแต่ละพื้นที่ เข้ามาพูดถึงนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยเขาต้องการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการที่รัฐบาลจะวางแผนจัดการในการบริหารโครงการขนาดใหญ่ระดับประเทศ แต่ที่ผ่านมา ในการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านประชาชนมีส่วนร่วม ประชาชนมีส่วนในการแสดงความคิดเห็นน้อยมาก นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อประชาชนมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆน้อยและเราถือว่าโครงการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำทั้งประเทศนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ประชาชนที่เรา ที่มีผลกระทบต่อโครงการในแต่ละพื้นที่จะต้องมีสิทธิ์ในการออกความคิดเห็นจะต้องมีสิทธิ์ในการเสนอแนะ ในสิ่งต่างๆที่มีการกระทำและมีผลกระทบต่อภาคประชาชน ผมได้ยินว่าประชาชนเนี่ยไปไล่ปิดเวทีของรัฐบาลต่างๆเนี่ยหลายเวทีเลยครับ การบริหารจัดการน้ำนะตอนนี้ นะครับก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจัดการบริหารจัดการน้ำในวงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านโจทย์ตัวนี้เริ่ม โจทย์ตัวนี้มีที่มาที่ไป นะครับการบริหารจัดการน้ำเริ่มตั้งแต่ปีห้าสี่ที่น้ำท่วมใหญ่ และถือว่าเป็นวิกฤตของประเทศ นะครับสำหรับน้ำท่วมใหญ่เนี่ยตอนนั้นก็ยังมีการพูดคุยกันระหว่างนักวิชาการ แล้วก็ในภาคส่วนของประชาชนว่าจริงๆแล้วน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่เนี่ยเกิดจากอะไรแน่ เกิดจากธรรมชาติจริงไหมหรือว่าเกิดจากคน นะครับเพราะฉะนั้นมิติต่างๆเหล่านี้การสรุปรวบรวมข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้น จากอุทกภัยในปีห้าสี่เนี่ย ก็ยังถือว่าสิ่งที่รัฐบาลนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็แตกต่างจากนักวิชาการที่สรุปกัน นักวิชาการที่สรุปกันเชื่อว่า ในปีห้าสี่ มีฝนตกในปริมาณมากแต่ในมิติของฝนตกปริมาณมากการบริหารจัดการก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในปีห้าสี่ด้วยนะครับ แต่ รัฐบาลไม่เคยสรุปประเด็นนี้ออกมาเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นในปีห้าสี่และการบริหารจัดการในปีห้าสี่เนี่ยนะครับเราเห็นชัดเจนมาก รัฐบาลบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยน้ำไม่ท่วมดอนเมืองน้ำไม่ท่วมก็ไปตั้งฐานทัพที่จะมาช่วยเหลือคนแต่สุดท้ายแล้วที่รัฐบาลบอกไว้เนี่ยน้ำเข้าไปท่วมพื้นที่ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือความน่าเชื่อถือณตอนนั้น คนเป็นรัฐบาลจะต้องมีข้อมูลที่เพียงพอ จะต้องประเมินสถานการณ์ได้ดีพอว่าพื้นที่ที่เขาตั้งไว้เพื่อจะเป็นชัยภูมิหลักเนี่ย แล้วตั้งตรงนั้นไว้แล้วปรากฏน้ำท่วมดอนเมืองทั้งหมด ความช่วยเหลือต่างๆที่หลั่งไหลไปจากภาคประชาชนปรากฏว่าน้ำท่วมคนของต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องเอาไปช่วยเหลือกันเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะครับที่ดอนเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆความช่วยเหลือต่างๆที่ลงไปสมทบกับภาครัฐบาลปรากฏว่าของต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้สูญเสียไปกับการที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือการประเมินเหตุการณ์ที่ไม่มีศักยภาพพอของภาครัฐบาล สิ่งนี้ ก็ต้องบอกว่าเวลาเราเกิดอุทกภัยหรือเกิดภัยใดๆก็ตาม ภาครัฐที่สำคัญที่สุดคือจะต้องวางแผนจัดการแล้วก็บรรเทาอุทกภัยหรือบรรเทาภัยใดๆต่างๆให้ประชาชนให้ดีที่สุดแต่ปีห้าสี่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปีห้าสี่เกิดการปะทะกันของประชาชน รัฐบาลทำอะไร ทำให้พ่อแม่พี่น้องต้องมาทะเลาะกันน้ำท่วมพื้นที่นี้ไม่ท่วมอีกพื้นที่ดึงประชาชนก็บอกว่าทำไมเอาคันมากั้นไว้ตรงนี้ทำให้น้ำเอ่อล้นพื้นที่อีกพื้นที่ดึงล้นในปริมาณสูงแต่อีกพื้นที่ดึงแห้งไปเลย ทำให้ประชาชนนะครับประชาชนเนี่ยต้องไปมีการพังทลายคันกั้นต่างๆนี่คือการวางแผนที่ผิดพลาดในส่วนของภาครัฐ ถ้าภาครัฐต้องการที่จะปกป้องพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพื่อเอาพื้นที่นั้นไว้ใช้ประโยชน์หรือไว้ดูแลพื้นที่ที่ไม่ได้รับอุทกภัยรัฐบาลจะต้องแจ้งอย่างชัดเจนให้ประชาชนทราบ ให้ประชาชนเข้าใจร่วมกันไม่ใช่ทำให้ประชาชนเกิดความทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน สิ่งที่ผิดพลาดมากๆก็คือการที่ทำให้มวลชนเกิดการปะทะกัน ถ้ารัฐใดก็ตามมีการแก้ปัญหาแล้วประชาชนทำให้ปัญหาเกิดขึ้นจากพื้นที่ดึงมันสามารถแก้ปัญหาในพื้นที่ได้แต่ไปเกิดปัญหาพื้นที่ใหม่ วิธีการนี้ก็ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดี การทำความเข้าใจกับภาคประชาชน การแนะนำเขา มีการแนะนำไหมว่าณขณะนี้ปริมาณน้ำอยู่ในจุดนี้แล้วกำลังจะเข้าไปท่วมพื้นที่พ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องระวังในเรื่องน้ำท่วม ปีห้าสี่ที่ผ่านมามีแต่บอกว่าไม่ต้องกลัว เอาอยู่ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งสุดท้าย ก็คือมันเอาไม่อยู่เลยในพื้นที่ต่างๆและความเสียหายก็รุนแรงมากเพราะว่าการกั้นน้ำปกติแล้วน้ำเขาจะไหลไปโดยธรรมชาติจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำถ้าเรามีการกั้นน้ำน้ำเวลากั้นแล้วน้ำเขาจะยกตัวสูงขึ้นเมื่อยกตัวสูงขึ้นถ้าเขาข้ามคันกั้นแล้วมันก็จะเป็นแรงผลักเข้าไปแล้วก็จะเป็นความสูงของปริมาณน้ำที่เข้าไปท่วมในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งถ้าปล่อยให้น้ำเคลื่อนที่ไปปกติ น้ำอาจจะไม่ได้ยกตัวสูงขนาดนั้นและในพื้นที่ที่เป็นที่สูงน้ำก็จะท่วมเข้าไปไม่ถึง แต่นี่มันเกิดการยกตัวของน้ำเนื่องจากการกระทำของมนุษย์ ของภาครัฐทำให้น้ำยกตัวสูงขึ้นเวลาน้ำยกตัวสูงขึ้นดอนเมืองก็ลาบไปหมดเช่นกัน นี่ก็คือปัญหาที่ผ่านมาและตอนนี้หลังจากเกิดวิกฤตเกิดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการจัดการนะครับภาครัฐก็ถือเอาวิกฤตปีห้าสี่ตัวนี้และวางกรอบ นะครับวางกรอบการเงินเพื่อที่จะมาวางแผนในการ ปรับปรุงในการพัฒนา นะครับในการที่จะจัดโครงการบริหารจัดการน้ำขึ้นมา โดยเสนอไปมีการตั้งกรอบงบประมาณออกมา กรอบงบประมาณนั้นก็คือ สามแสนห้าหมื่น ล้านซึ่งมีการตั้งเป็นกรอบเงินขึ้นมาและก็หาเอาโครงการต่างๆใส่เข้าไปให้ถึงตัวเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน ซึ่งอันนี้เป็นอันที่นักวิชาการต่างๆวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง การกระทำการใดๆก็ตามโดยปกติแล้วถ้าจะบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ จะต้องมีแผนแม่บทที่ชัดเจนออกมา และมีการวางแผนแม่บทแล้วก็จะต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ของแต่ละโครงการที่เกิดขึ้น เมื่อมีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการแล้วก็จะต้องมีการทำประชาพิจารณ์เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่มีผลกระทบหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการได้ให้ความเห็น ได้ให้ความเห็นและก็ต้องรู้ว่าถ้ามีโครงการของรัฐขนาดใหญ่เข้าไปในพื้นที่เขาเขาได้รับผลกระทบ ภาครัฐจะดูแลจัดการกับกับสิ่งที่มากระทบกับเขาอย่างไร แต่ณขณะนี้โครงการนี้ไม่มีการจัดการในการถามความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องในตอนต้นเลย เป็นโครงการที่ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นคือตั้งงบประมาณไว้ก่อนแล้วค่อยหาโครงการต่างๆใส่เข้าไปไม่ให้เกินงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้าน สิ่งอันนี้ รัฐบาลเรียกว่า นะครับเราเรียกว่า maximum price guarantee คือโครงการต่างๆที่จะบริหารจัดการก็ให้อยู่ในวงเงินไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน ซึ่งรัฐบาลบอกว่าเขาให้ คนทำโครงการต่างๆมากมายแต่เขาจะไม่ให้ ค่าใช้จ่ายเกิน สามแสนห้าหมื่น ล้านรัฐบาลคิดว่าเขาฉลาด ลองคิดดูนะครับถ้าเราไปตั้งกรอบเงินไว้ก่อน สามแสนห้าหมื่น ล้านและมีโครงการเข้าไป เวลา เวลาผู้รับจ้างหรือผู้เสนองานเสนอโครงการต่างๆเขาก็จะเสนอโครงการไม่มีค่าใช้จ่ายต่ำเลยค่าใช้จ่ายที่เสนอทุกรายใกล้เคียง สามแสนห้าหมื่น ล้านทั้งหมดเลยครับ นี่คือตามหลักวิชาการแล้วการจัดสรรในลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศจะต้องสูญเสียงบประมาณในปริมาณที่มากเขาไม่ทำกันนะครับ การที่จะทำโครงการในลักษณะนี้เกิดขึ้น เขาจะต้องเป็นโครงการที่เร่งด่วนจริงๆและไม่ทำตอนนี้แล้วจะเกิดการเสียหายเขาจึงจะจัดสรรงบประมาณเพื่อให้ไปจัดการดูแล แต่การบริหารจัดการน้ำรัฐบาลตั้งเป้าไว้ห้าปี ซึ่งนักวิชาการดูแล้วว่าห้าปีก็ไม่มีทางเสร็จ เพราะฉะนั้นไม่ได้เข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องการเร่งด่วนในการบริหารจัดการน้ำ แต่วิธีการแบบนี้การสูญเสียเงินงบประมาณต่างๆจะมีค่าค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นนักวิชาการจึงออกมาพูดกันค่อนข้างมากเกี่ยวกับการบริหารจัดการนี้ทั้งในแง่หลักการทางวิชาการ หลักการทางวิชา